ครับผมอยู่กับช่องของคนไม่เอาถ่านครับผม วันนี้ก็มีเกร็ดสาระนะครับผมซึ่งที่จะ มาอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมวันนี้ที่ผมจะมาอัปโหลดนะครับคลิปเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเกี่ยวกับ อ่า เรื่องหัวเทียนนะครับ หัวเทียนรถมอไซค์นะครับผมเนาะ ปัญหาเรื่องหัวเทียนที่รถมอไซค์อ่าเกิดอาการ อ่าหัวเทียนบอดบ่อยนะครับผมเนาะ บางคนก็ อาจจะรู้แล้วนะครับผมเนาะซึ่งว่า ในกรณีที่หัวเทียนรถมอไซค์บอดบ่อยนั้นครับเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะอ่าแต่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับคลิปนี้ก็จะมาอ่าบอกถึงอาการรถ มอไซค์หัวเทียนบอดบ่อยนะครับผม อ่ะ วันนี้ผมก็ยกตัวอย่างครับหัวเทียน อ่า ใช้ได้ครับรุ่นนี้ครับ เป็นหัวเทียนอ่าเก่านะครับของ เวฟ Honda Wave นะครับผมเนาะ แล้วก็ มันจะมีต่างๆนะครับผมอ่าของ Honda Wave มันจะเป็นอ่าหัวเทียนที่ นะครับมันจะดูสังเกตง่ายคอสั้นกับคอยาวนะครับเกลียวสั้นกับเกลียวยาวเนาะอ่า เกลียว ตัวนี้เป็นเกลียวยาวนะครับผมเนาะ อ่าซึ่งเป็นของ Honda Wave นะครับผมบ่อยนั้นเกิดจากอะไรนะครับผม หนึ่งนะครับผม เวลาบางคนอาจจะไม่รู้วิธีการเติมน้ำมันเครื่องนะครับของรถมอเตอร์ไซค์ว่ารถสี่จังหวะแต่ละรุ่นนั้นเติมไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็บางยี่ห้อบางรุ่นนั้นก็เติมไม่เท่ากันเนาะ อ่าอันครึ่งลิตรนะครับผม แล้วก็ บางครั้งเราอาจจะเติม นะครับรถของเราที่ใช้อยู่บางครั้งเราอาจจะเติมมากไปประมาณหนึ่งลิตรนะครับผมที่จริงมันเติมประมาณครึ่งลิตรเนาะก็ทำให้เกิดอาการหัวเทียนบอดได้เหมือนกันครับเนาะหัวเทียนบอดก็เพราะว่าเราเติมน้ำมันเครื่องอ่าเกินอัตราที่กำหนดของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนั้นเติมนะครับผมเนาะ ก็ทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับผมอ่าเวลาลูกสูบนะครับน้ำมันเครื่องเต็ม นะครับอ่าเนาะใส่น้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรนะครับผม ทำให้มันเกิดปฏิกิริยา ลูกสูบมันจะดูดน้ำมันเครื่องมาใช่ไหมครับถ้าเป็นพวกรถที่เครื่องหลวมแล้วทำให้หัวเทียนบอดบ่อยนะครับผมเนาะ บอดบ่อยอ่าเพราะว่ามันจะ อ่าดึงน้ำมันเครื่องนะครับมา มันเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เข้าห้องเครื่องเข้าลูกสูบนะครับ มันจะมากระทบกับประกายไฟของหัวเทียนนะครับผมเนาะแต่ถ้าเป็นพวกขาวาล์ว นะครับผม อ่าขาวาล์ว นะครับ มันจะ เป็น มันจะดึงแบบที่หลวมนะครับ มันจะดึงน้ำมันเครื่องมาทำให้ ถูกตรงเนี้ยนะครับผมหัวเทียนทำให้เกิดอาการบอดนะครับผมเนาะหัวเทียนของเราอาจจะบอดบ่อย ก็ซึ่งที่เขาเรียกว่าเครื่องหลวมนะเครื่องหลวมหรือว่า เครื่อง ไงลูกสูบหลวมวาล์วหลวมอย่างเงี้ยเนาะอ่ามันจะทำให้ดึงน้ำมันเครื่องมาเยอะกินน้ำมันเครื่องเยอะทำให้ควันออกเยอะนะครับผมอ่า ออก นอกจากควันออกเยอะแล้วนะครับผมมันจะทำให้หัวเทียนบอดบ่อยนะครับผมเนาะนี่ก็เป็น อีกหนึ่ง อ่าเกร็ดความรู้นะครับที่ผม อ่าบอกไปนะครับผมในอัตราน้ำมันเครื่องรถแต่รุ่นเราเติมไม่เท่ากันนะครับบางคันก็เติมครึ่งลิตรบางคันก็เติมประมาณหนึ่งลิตรนะครับผมเนาะเราก็ต้อง อ่าสังเกตเวลาเปลี่ยนน้ำมันถ่ายน้ำมันเราก็ต้องสังเกตว่ารถรุ่นนี้ที่เราใช้อยู่ อ่าเติมประมาณครึ่งลิตรหรือหนึ่งลิตรนะครับนี่ก็เป็น เกร็ดเล็กๆนะครับบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมแล้วก็เกร็ดที่สองนะครับผมนะที่ทำให้หัวเทียน บอดบ่อยนะครับผมคือ การ <coughs> การ เต้นของกระแสไฟของหัวเทียนผิดจังหวะอ่าผิดจังหวะ เนื่องมาจากอะไรนะครับผมเราก็ต้องวินิจฉัยดูนะครับผม ก็มีอ่ากรณีหนึ่งนะครับผม ก็ หัวเทียนกระแสหัวเทียน อ่ากระแสไฟของหัวเทียนที่ อ่าเต้นผิดจังหวะก็เนื่องมาจากอ่า เขาเรียกว่า กล่อง กล่องชาร์จไฟนะครับผมเนาะกล่องชาร์จไฟ เอ่อหรือกล่องแปลกระแสไฟนะครับผมของรถมอเตอร์ไซค์นั้นอันนั้นนะครับที่เกิดอาการเสื่อมหรือ เริ่มจะเสียนะครับผมทำให้มันไม่ปรับกระแสไฟกระแสไฟออกมาจากอ่ามัดชุดมัดข้าวต้มนะครับอย่างมากเนาะเพื่อจะมาเข้า อ่า กล่องกล่องแปลงไฟหรือกล่องชาร์จไฟนะครับผม ซึ่งอ่ามีหน้าที่อ่าสลับกระแสไฟทำให้จ่ายไฟนะครับไป อัตราที่คงที่นะครับผมไปยังอ่าคอยหัวเทียนหรือไปยังกล่องไฟนะครับหรือว่าระบบส่วนต่างๆนะครับผมก็ มีจุดนี้จุดเดียวนะครับผมเนาะ อ่าเราซึ่งเราจะอาจจะวินิจฉัยได้ง่ายนะครับผมเนาะว่าทำไมหัวเทียนถึงบอดบ่อยอ่านี่เป็นกรณีที่สองนะครับผมเพราะว่ากระแสไฟมาไม่คงที่มาเยอะเกินปริมาณนะครับทำให้หัวเทียน อาจจะ อาจจะนะครับผมข้างในมันจะเป็นอันนี้นะครับผม ซึ่ง เขาเรียกว่าไง อ่า กระแสไฟเข้าเยอะเนาะทำให้หัวเทียนมันอาจจะ เนี่ยครับผมข้างในมันอาจจะ มันเป็น อ่า โลหะเส้นเล็กๆบางๆนะครับเป็นแกนกลางนะครับผม ทำให้ อาจจะเสื่อมคุณภาพและเสียไวนะครับผมเนาะ นี่เป็นกรณีที่สองนะครับผมที่อ่าต่อไปกรณีที่สามที่ทำให้หัวเทียนอ่าของเราบอดอีกได้เหมือนกันนะครับผมในกรณีนี้ก็คือ วาล์ว นะครับวาล์ว วาล์วที่มาดึงวาล์ว อ่าการเผาไหม้นะครับการจุดระเบิดของวาล์ววาล์วหลวมนะครับผม ก็ทำให้อ่าดึงน้ำมันเครื่องมาเยอะแล้วก็อันนี้ได้เหมือนกันเนาะ อืม นอกจากกรณีที่สามกรณีที่สี่นะครับผมกรณีที่สี่ ที่เราอาจจะไม่คาดคิดนะครับผมเนาะทุกคนอาจจะ บางคนอาจจะรู้และบางคนอาจจะไม่รู้ก็คือ อ่า ทำไมเราตรวจเช็ครถของเรา เราเริ่มจากตรวจสภาพว่าทำไม รถเราสตาร์ทไม่ติดเราเริ่มอันดับแรกเราตรวจ หัวเทียนนะครับ หัวเทียนก็มีไฟอ่าจริงมีไฟ แต่ว่า เราดูที่ประกายไฟประกายไฟมันจะบอกได้สองอย่างนะครับผมหนึ่งประกายไฟสีฟ้า ซึ่งอ่าเป็นกับ ประกายไฟที่ปกตินะครับผมแล้วก็เราต้องดูว่าเรา ประกายไฟสีฟ้ามันจะ spark ตรงนี้ไหมแกนกลางไหมนั่นนะครับผมเนาะ อ่า เพราะว่าถ้ามันเฉออกข้างซ้ายข้างขวาถ้าไม่มันไม่ spark อยู่อ่าแกนกลางเดือยนะครับผมก็ผิดปกตินะครับผมแล้วก็กรณีที่ห้าก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราคาดไม่คิดไม่ถึงนะครับ อ่า ประกายไฟสีฟ้านะครับก็จริงเนาะประกายไฟสีฟ้าก็จริง แต่ทำไมรถไม่ติด กับประกายไฟสีฟ้าเราต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าว่ากับประกายไฟอ่าของรถเนี่ยนะครับผม มันออก เล็กน้อยไม่ออกมากนะครับผม หรือมา บ้างไม่มาบ้างออกน้อยอย่างเงี้ยครับผมผิดปกติแล้วนะครับผมซึ่ง อาจ อาจจะทำให้ นะครับผมเราสังเกตได้สองกรณีนะครับผมอ่าเราต้องไป ตรวจเช็คอ่า หม้อแปลงชาร์จไฟนะครับผมหรือกรณีที่สอง หัวเทียนเสื่อมคุณภาพนะครับผม หัวเทียนเสื่อมคุณภาพนะครับผมทำให้อ่า ทำให้มัน ทำให้ อ่าไฟออกมาไม่เพียงพอนะครับผมอย่างนี้ก็เป็นได้เหมือนกันอ่าเราก็ต้องเปลี่ยนหัวเทียนนะครับผม แล้วก็มันมีหลายวิธีที่เราสังเกตนะครับผมที่ผมมาอ่าอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนี่ยนะครับผมก็เป็นเกร็ดความรู้บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับผม ซึ่งเราจะอ่าวินิจฉัยการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ได้ก็เริ่มจากหัวเทียนก่อนนะครับเนาะว่ากระแสไฟเป็นยังไงยังไงนะครับผมวันนี้ผมก็ได้อธิบาย นะคร่าวๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม เพราะว่าในช่วงนี้ก็ฝนตกครับผมไปไหนไม่ได้ โอเคนะครับผมก็ ถ้าอ่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมเวลาเราเช็ครถมอเตอร์ไซค์ทำไมหัวเทียนมีไฟแล้วไม่ติดอย่างนี้มันมีหลายกรณีครับผมแต่เราจะรู้ขั้นต้นของหัวเทียนรู้จากหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับผมเอาไว้ก็ก็ดีนะครับผมเนาะเผื่อ มันก็เป็นเกร็ดเล็กๆนะครับผมที่เราคาดคิดไม่ถึงนะครับผมเอาละครับผมช่องของคนไม่เอาถ่านนะครับผมก็ อัปโหลด คลิปแนวทางแบบมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับหัวเทียนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ต่อๆกันไปแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกริ่งนะครับผมเพื่อการแจ้งเตือนนะครับผมในคลิปนี้ นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆที่อ่าใครๆก็รู้นะครับผมแต่อ่าบางคนอาจไม่รู้ก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็ อ่าอาจจะจริงลองวินิจฉัยดูนะครับผมเป็นอย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่านะครับผมเนาะ ครับผมเนาะก็ขอหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามในช่องของคนไม่เอาถ่านแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่คอยอ่าติดตามกันมานะครับผมแล้วก็ อ่าคอย ให้กำลังใจกันเรื่อยมานะครับทั้งใหม่และเก่านะครับผม นะครับผมวันนี้ผมก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนั้นสวัสดีครับผม